โอ้ นี่เป็นเหรียญรุ่นเก่าของหลวงปู่พุ่ม วัดบางโคนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหายากและราคาแพงนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้ ผมอยู่ที่ถนนพระรามที่ 3 นะครับ ซอยที่ 22 นะครับ ซอยวัดบางโคล่นอกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปกราบหลวงปู่พุ่มนะครับ อดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่มในยุคปัจจุบันนะครับ ก็มาทำความรู้จักหลวงพ่อพุ่มกันก่อนนะครับ หลวงพ่อพุ่มก็กำเนิดเมื่อประมาณปี 2399 ณ บ้านข้างวัดสนามแดงนะครับ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ในสมัยเด็กท่านชอบแสวงหาศึกษาสิ่งเร้นลับนะครับ อายุได้ 12 ปี บิดามารดาก็ได้พาไปบวชเป็นสามเณรที่วัดสนามแดง อยู่บางพลีนะครับ จนอายุ 20 ปี จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยได้รับฉายาว่าจันทโชโตนะครับ หลวงพ่อพุ่มสนใจในด้านวิปัสสนาธุระเป็นพิเศษ จึงได้ออกธุดงค์วัด ท่านมีชื่อเสียงมากทางวิปัสสนากรรมฐาน ต่อมานะครับเมื่อปีพ.ศ. 2461 นะครับ ทางคณะสงฆ์ก็ได้แต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางโคล่นอกนะครับ ด้วยผลงานอันดีเด่น ท่านจึงได้รับสมณศักดิ์เป็นพระปลัดพุ่ม และก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูรัตนรังสี ฝ่ายวิปัสสนา และเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่ออายุ 65 นะครับ พรรษาที่ 45 หลวงพ่อพุ่มมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2489 นะครับ รวมสิริอายุได้ 90 ปี 70 พรรษา ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่มที่นิยมโดยเฉพาะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อพุ่ม ที่ปลุกเสกทันท่านมีสองรุ่นก็คือรุ่นปี 2477 นะครับ ได้รับความนิยมอย่างมากและมีราคาสูง ปรากฏประวัติการสร้างชัดเจนคือจัดสร้างเพื่อแจกในงานทำบุญอายุ 77 ปีหลวงพ่อพุ่มนะครับ ในปีพ.ศ. 2477 โดยพระครูวินัยธรสวัสดิ์ สำนักวัดมหาธาตุ ศิษย์เอกของท่าน เป็นธุระในการออกแบบจัดสร้างจำนวน 1,000 เหรียญเองนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ สร้างด้วยเนื้อทองแดงลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ค่อนข้างกลมแบบหูเชื่อม ขอบเหรียญด้านหน้าและหลังยกเป็นสองชั้น ชั้นนอกเป็นเส้นหนา ชั้นในเป็นเส้นเล็กเกลียวเหมือนเส้นลวด ทำให้เหรียญดูมีมิติ คือดูลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ด้านหน้ามีพิมพ์เดียวเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพุ่มคมชัดนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันต์น้ำเต้าทอง มีอักขระด้านบนเป็นตัวอนุโลม อักขระในยันต์น้ำเต้าทองคือตัวนะนะครับ ด้านล่างทำเป็นแถวเดียวเขียนอักขระมะอะอุ แบ่งออกเป็นสองพิมพ์ ในวงการเรียกพิมพ์อนุชิตกับพิมพ์อุไม่ชิดนะครับ ถือว่าเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพุ่มนี่มีน้อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครได้ครอบครองนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาสูงนะครับ และพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ส่วนเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่พุ่มหรือหลวงพ่อพุ่มนี่ครับ สร้าง พ.ศ. 2482 นะครับ ประวัติการสร้างก็ชัดเจนนะครับ แจกผู้มีจิตศรัทธาออกทุนสร้างกุฏิวัดบางโคล่นอกนะครับ สร้างประมาณ 500 เหรียญเองนะครับเพื่อนๆ เป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรูปเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็สร้างปี 2490 นะครับ ซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่พุ่มมรณภาพจึงไม่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่ในพื้นที่หวงกันมากนะครับ เนื่องจากใต้ฐานจะบรรจุ เถ้าผงกระดูกหลวงปู่พุ่มนะครับ และหล่อโดยเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของสมเด็จพระสังฆราชแพร โดยทางวัดได้ขอให้เจ้าคุณศรี หรือว่าสนนะครับเป็นผู้ดำเนินการสร้าง และนำมาให้ทางวัดอุดผงกระดูกจำนวนการสร้างนั้นไม่มีใครทราบนะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับ ก็ถือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอก หายากนะครับ แล้วก็ราคาสูง สมัยก่อนจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับ ไม่เน้นสร้างเยอะ เลยเป็นที่เสาะแสวงหานะครับ และก็เรื่องพุทธคุณนี้ก็สุดยอดนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคล ของหลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคล่นอกนะครับ ไปครับตอนนี้เราไปชมวัตถุมงคลในปัจจุบันของท่านนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปกราบหลวงปู่พุ่มนะครับ นี่เป็นคาถาหลวงปู่พุ่มนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบ โยธิเศรษโถ มหาเถโร จันทโชติติ วิสุโต ธานิตัง อุภิปูเชมิ มะมะ โหตวา พิมัง ครัง พระมหาเถระผู้ประเสริฐใด มีฉายานามว่าจันทโชติ ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาพระมหาเถระนั้น ขอความเป็นสิริมงคล จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้เทอญ นี่เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่พุ่มนะครับ รูปหล่อทองเหลือง5 นิ้ว 5,000 นะ นี่เป็นรูปหล่อ 500นี่น่าจะเป็นรูปหล่อ รูปหล่อแบบตั้งหน้ารถ ที่ห้อยหน้ารถก็มีนะครับ แต่ก็ไม่แจ้งราคาแล้วก็มีเหรียญ หลวงปู่พุ่มนะครับ นี่ แต่ทางวัดไม่ได้ติดราคานะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ มีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวง พ่อใหญ่แล้วก็หลวงปู่ทวดก็มี ถ้าเหรียญหลวงปู่พุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญทองแดง และออกสีทองก็มี แต่ ไม่แจ้งราคานะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ราคาคงไม่สูงมากนะครับแล้วก็มีภาพหลวงปู่พุ่มนะครับ ภาพหลวงปู่พุ่ม ถ้าเพื่อนๆมาก็มาเช่าบูชาได้นะครับ นี่ก็เคยมีการจัดสร้างอยู่นะเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่พุ่มและคณาจำลองหลวงปู่พุ่มรุ่นแจกทานมหาบารมี สร้างไม่เยอะนะสร้าง16 เหรียญ 2558 อ๋อนี่สร้าง 2558แต่เหรียญนี้สวยอยู่นะเพื่อนๆแต่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นี่ เหรียญทองแดงนี้ก็น่าเก็บ ถึงจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่แต่ก็ เป็น รูปหลวง ปู่พุ่ม ด้านบนก็มีวัตถุมงคลเยอะเลยนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ อาจจะมาหลายที่หลากหลายนะครับ นี่มีทั้งปิดตา โอ้มีเหรียญหลายสำนักเลยนะครับ นี่เป็นสมเด็จ ที่ไหนเนี่ยวัดพนัญเชิง ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่พุ่มนะครับ เดี๋ยวพามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่มนะครับ หลวงปู่พุ่มเนี่ยรุ่นเก่าๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีแต่ภาพให้เห็นนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นเก่านี่หายากแล้วก็ราคาสูงนะครับ นี่เป็นรูปหล่อบรรจุอัฐิหลวงพ่อพุ่มอ๋อนี่น่าจะสร้างทีหลังนะวัดบางโคนอก2490นะนี่ด้านหลัง นี่เป็นใต้ฐานนะครับ บอกว่าเป็นภาพรูปหล่อพระครูรัตนรังสีหรือหลวงปู่พุ่มวัดบางโคนอก 2490 นะครับ องค์คุณนายเกสรผู้เป็นหลานหลวงปู่พุ่ม ใต้ฐานบรรจุอัฐิหลวงปู่พุ่มโอ้นี่เป็นเหรียญรุ่นเก่าของหลวงปู่พุ่มวัดบางโคนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหายากและราคาแพงนะครับ พระครูรัตนรังสีหรือหลวงปู่พุ่มวัดบางโคนอกนะครับ เป็นพระเถระโบราณผู้มีวิทยาคมสูง แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ก็ให้ความเคารพมากนะครับ รวมทั้งกรมหลวงชุมพรก็เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อ ก่อนที่หลวงพ่อจะแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อพลิงวัดบางปะกอกศิษย์ที่เป็นที่รู้จักคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อวงวัดปริวาสหลวงพ่อศรีวัดไผ่เงิน ในปีพ.ศ. 2419 ท่านอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จึงได้ทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดโปรดเกศเชษฐาราม พระประแดงนะครับ โดยมีพระญาณสังวรช้างเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นะครับ ได้รับฉายาว่าจันทโชตินะครับ มีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ เข้ามากราบและก็มาชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อพุ่มที่วัดบางโคล่ได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ